สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะให้ดูพวงหรีดนะคะ จะพามาดูพวงหรีดที่หน่อย ปักทำออกมาแล้วนะคะนี่ ค่ะคือ ดอกเบญจมาศนะคะ ดอกเบญจมาศ ก็ ปักแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือลูกค้าสั่งพิเศษนะคะพวงนี้ ก็ทำยาก ใช้เวลานานกว่าดอกอื่นนะคะ เวลานานกว่าดอกอื่น การเก็บรักษาก็ ต้องทำแบบทนุถนอมนะคะ ดอกเบญจมาศ เพราะว่าเราตัดกลีบนะคะ เราตัดกลีบมันจะยุบ ก็ต้องใช้ดอกเยอะหน่อยนะคะ อันนี้คือ ลูกค้าสั่งเป็น พวงใหญ่ๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ใช้เวลาทำนานกว่า ดอกอื่น แต่ก็ผลงานออกมาแล้วก็ภูมิใจนะคะ ก็ นี่ค่ะ ช่ำๆนะคะ ผลงานออกมาแล้วก็ ภูมิใจค่ะ อันนี้คือดอกลีลาวดีนะคะ ดอกลีลาวดีคือจะเห็นทั่วไปนะคะ เห็นทุกร้านทั่วไปก็ จะมีเป็นดอกลีลาวดีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ดอกกุหลาบก็ จะยังไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้หน่อยคือหน่อยคิดเอง ดอกกุหลาบกับดอกเบญจมาศ ดอกกุหลาบแบบนี้ทั้งพวงแบบนี้คือหน่อยคิดเอง ดอกนี้ก็ เห็น ก็คิดทำเองนะคะ นี่ กุหลาบนี่ก็คิดทำเอง แล้วก็ เบญจมาศก็ ทำเองนะคะ เป็นความคิดของตัวเองนะคะ แต่ดอกลีลาวดีนี่ก็จะเห็นใน คลิปของเพื่อนๆบ้างนะคะ ดอกลีลาวดีเนี่ย ลีลาวดีก็สวยงามเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้ก็ จะเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ แต่ภูมิใจที่สุดก็คือ ผลงานของตัวเองนะคะ ผลงานของตัวเองที่ คิดทำขึ้นมาเอง นะคะ คิดทำขึ้นมาเอง แล้วก็ แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ดูในคลิปได้นะคะ ดูในคลิปที่หน่อยทำได้เลยนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ไม่ยากแต่ต้องใจเย็นนะคะ ทำไม่ยากแต่ต้องใจเย็น การเก็บต้อง เก็บแบบต้องปักโฟมนะคะ ถ้าเราจะทำแบบกลีบทั่วไปก็คือเราใส่ลังเทินๆได้ ดอกเขาก็จะไม่ยุบ แต่อันนี้ถ้าเทินๆกันดอกจะยุบนะคะ เราต้องปัก เสียบมีที่เสียบมีโฟมไว้เสียบนะคะ แล้วค่อยเอามาปักพวงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่อยก็จะทำเป็นรูปใบโพนะคะ รูปใบโพ นี่ค่ะ รูปใบโพ อันนี้ไม่ใช่รูปหัวใจนะคะ เป็นรูปใบโพนะคะ นี่รูปหัวใจก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพวงใหญ่พิเศษก็เลย ต้องทำเป็นใบโพนะคะ ใบโพ แล้วก็ จะติดดอกรักตรงนี้นิดหน่อยให้ดูแบบ ดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะ เพิ่มมูลค่านะคะ เพิ่มมูลค่าในงานของเรานะคะ ก็ตกแต่ง อันนี้เป็นสี ขาวดำแล้วก็แต่งด้วยดอกรักนะคะ แต่งด้วยดอกรัก ก็คือ ก็จะแมทกันนะคะ แต่ถ้าเป็นสีสันเราก็ จะมีโบหรือว่ามีใบไม้อะไรติด เป็นสีนั่นก็ ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูหวาน แต่อันนี้ ลูกค้าสั่งเป็นขาวดำนะคะ ขาวดำเรียบโก้นะคะ เรียบโก้ ลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดให้ แล้วตรงระบายนี้หน่อยก็จะใช้เป็น2ชั้นนะคะ เป็น2ชั้น อันนี้เราก็จะยาวออกมา แต่จะเป็นโทนสีเดียวกัน เพราะว่าลูกค้าต้องการระบายสีดำดอกสีขาวนะคะ โบขาวดำค่ะ อันนี้คือลูกค้าสั่งมานะคะ ลูกค้าสั่ง แต่พวกนี้อันนี้เราก็จะทำไว้ ก็คือคนมาซื้อไปเลยนะคะ พวกนี้ คนที่ไม่เลือกแล้วก็ ไม่จำกัดว่าดอกอะไรนะคะ ไม่จำกัดว่าจะเป็นดอกอะไร ความภูมิใจของ คนทำงานก็เมื่อผลงานเราออกมาดีแล้ว เราก็จะภูมิใจนะคะ ถึงว่าเราจะใช้เวลา ความคิด ใช้เวลานานสักหน่อย แต่ผลงานของเราออกมาลูกค้าพอใจเราก็ภูมิใจนะคะ เราเป็น แม่ค้า เราก็ต้องการให้ลูกค้า ภูมิใจ ต้องการให้ลูกค้า ถูกใจเราก็ภูมิใจนะคะ เมื่อลูกค้าถูกใจแล้ว เราก็ มีแรงไปต่อนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบก็ ติดตามไปดูที่หน่อยพาทำได้นะคะ ถ้าชอบดอกเบญจมาศ แลกเปลี่ยนกันนะคะ ถ้าชอบก็เข้าไปดูได้หน่อยเคยสอนทำไปแล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยค่ะ กดเข้าไปดูได้นะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนดอกทั่วไปนะคะ เหมือน ก็มีกีบอัดแล้วก็หนวดจัน กีบอัดหนวดจันไม้ 6 นิ้ว 7 นิ้ว แล้วก็ กระดาษนี่อันนี้คือกระดาษ เขาเรียกอะไรเขาเรียก กระดาษสาญี่ปุ่น นะคะ แล้วก็ ระบายนี่เราใช้กระดาษสาก็ได้ใช้กระดาษเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ แล้วแต่คนที่มีนะคะ แล้วแต่คนสะดวกจะใช้ กระดาษแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปักเนี่ย ติดกันนะคะปัก เดี๋ยวจะลองทำเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สีอ่อนเป็นสีชมพู ก็ คอยดูว่าออกมาจะหวานหวานไหม อยากได้เป็นทำเป็นสีชมพูไว้นะคะ พวงนี้ก็จะได้ราคาสูงอยู่นะคะ อันนี้ คือ ชอบก็กดติดตามหน่อยได้นะคะ หน่อยจะมีให้ดู เรื่อยๆ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้า อันไหนจะแลกเปลี่ยนแนะนำก็ได้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะ หน่อยพร้อมที่จะรับฟังนะคะ ติชมกัน เข้ามาได้ค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ตรงไหนไม่ดีหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์บอกหน่อยได้นะคะ หน่อยจะได้แก้ไขนะคะ ค่ะ หน่อยพร้อมแก้ไข และพร้อมที่จะ รับคำติชมของ เพื่อนๆนะคะ คนเรานะคะถ้าตั้งใจที่จะทำงาน ออกมาให้เป็นผลงานของเราแล้วก็เป็น เราต้องคิดต้องทำให้มันออกมาแบบ แปลก แปลกกว่าของคนอื่นนะคะ เราก็เอาของเพื่อนๆเข้าไปผสมผสานกันแล้วเรา ถ้าเราคิดได้ของเราเราก็ไปแบ่งปันนะคะแบ่งปันกันได้ เมื่อก่อนหน่อยก็คือทำแบบธรรมดานะคะทำแบบ กลีบธรรมดา กลีบโบราณนะคะก็ไม่มี ความคิดที่จะแบบพัฒนา ก็ได้ช่อง YouTube ของเพื่อนๆนี่แหละค่ะเลยก็เลยมาพัฒนา เมื่อหน่อยทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะ เราไม่หวงนะคะไม่หวง จ้า